สวัสดีค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาศึกษานิเทศและคุณครูทุกท่านสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดจัดรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนออกอากาศทุกวันพุธตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดนาฬิกา ทางสถานีโทรทัศน์ทางการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ช่อง สิบห้า และ OBEC Channel โดยจะมีการเพิ่มรูปแบบรายการเพื่อเป็นเวทีในการนำเสนอผลงานของนักเรียนที่เป็นเด็กดีที่มีจิตอาสามีศักยภาพ เด็กนักเรียนที่กล้าแสดงออกที่เรียกได้ว่าเป็นทั้งเด็กดีเก่งและมีความสุข ซึ่งผลงานนวัตกรรมของนักเรียนทักษะทางวิชาการที่ประสบความสำเร็จ ทักษะอาชีพแล้วก็กิจกรรมเด่นของนักเรียนผลิตภัณฑ์ที่จากฝีมือนักเรียนทั้งการที่ไปลงพื้นที่อย่างล่าสุดนะคะตัวดิฉันได้มีโอกาสไปดูนิทรรศการการแสดงผลงานของนักเรียนของโรงเรียนศูนย์และโรงเรียนเครือข่ายในโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาในเครือข่ายภาคกลางตอนบนในจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ได้มีโอกาสคุยกับผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสามถึงผลงานที่นักเรียนได้มีการแสดงแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจรวมทั้งมีความรู้สึกว่าน่าจะต้องมีการประชาสัมพันธ์เพื่อให้สาธารณชนเนี่ยได้รับทราบรวมถึงผู้ปกครองโรงเรียนชุมชนแล้วก็คุณครูที่บ่มเพาะนักเรียนด้วยได้มาร่วมกันภาคภูมิใจในศักยภาพของนักเรียนเพื่อให้เห็นว่านักเรียนของเรามีความสามารถและดึงศักยภาพออกมาได้เต็มความสามารถนี้ส่งผลทำให้นักเรียนเนี่ยได้มีความมั่นใจมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ภาคภูมิใจในตนเองเปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนทุกชั้นเรียนได้นำมาเสนอผลงานที่เราจะใช้ชื่อช่วงนี้ว่าพุธเช้าข่าวนักเรียนซึ่งเป็นไปตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุชเทียนทองและก็รวมทั้งท่านเลขาธิการกปทท่านอัมพรพินาสาซึ่งมุ่งหวังให้มีเวทีที่นักเรียนได้แสดงผลงานด้วยความสุขและปลอดภัยตรงจุดนี้นะคะดิฉันจึงขอเชิญชวนให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสถานศึกษาร่วมจัดคลิปวิดีโอความยาวไม่เกินห้านาทีทั้งในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแล้วก็มัธยมศึกษารวมทั้งสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษได้ส่งเรื่องราวดีๆแบ่งปันผลงานที่น่าภาคภูมิใจของนักเรียนเพื่อเผยแพร่ให้สาธารณชนรวมทั้งผู้ปกครองได้ร่วมภาคภูมิใจได้รับทราบผ่านในรายการพุธเช้าข่าวนักเรียนโดยขอให้ส่งไฟล์วิดีโอนะคะมาที่อีเมลด้านล่างนี้ค่ะสำหรับวันนี้ รายการพุธเช้าข่าวนักเรียนขอเสนอเรื่องราวขุมทรัพย์ทางปัญญาในเรื่องของประวัติศาสตร์ความเป็นมาของโรงเรียนอุตรดิตถ์สพมพิษณุโลกอุตรดิตถ์นะคะซึ่งเป็นผลงานของนักเรียนที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนและพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ห้าที่ทรงมีพระบรมราโชบายให้ความสำคัญของการศึกษานะคะในที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลซึ่งได้จัดตั้งโรงเรียนอุตรดิตถ์เป็นโรงเรียนแห่งแรกของจังหวัดมุ่งเน้นให้นักเรียนได้เกิดความรักและความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์อันยาวนานของโรงเรียน หนึ่งร้อยสิบสาม ปีแล้วสู่คุณลักษณะที่เด็กจะต้องภาคภูมิใจว่าได้อยู่โรงเรียนนี้ได้รับการบ่มเพาะจากคุณครูและเป็นที่จดจำทั้งในอดีตปัจจุบันแล้วก็ไปสู่คุณค่าแห่งอนาคตค่ะมีรายละเอียดอย่างไรเชิญรับชมค่ะ
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้เสด็จประพาสอุตรดิตถ์ สมัยก่อนขึ้นอยู่กับเมืองพิชัย ทรงเห็นว่าชุมชนบางโพมีความเจริญมาก เป็นศูนย์กลางทางการค้าของหัวเมืองทางเหนือ เป็นย่านชุมชนที่มีผู้คนอาศัยอยู่มากมาย เรือสินค้าจากเมืองหลวง หรือเมืองทางใต้ นำสินค้ามาขาย และเอาเมืองท่าอิฐนี้เป็นจุดรับส่งสินค้าไปยังเมืองทางเหนือ เช่น เชียงตุง เชียงรุ้ง เชียงราย เชียงแสน หลวงพระบาง จึงนับได้ว่าเป็นเมืองท่าที่สำคัญของประเทศสยาม พระองค์ทรงเห็นถึงอนาคตของเมืองท่าอิฐ ว่าจะต้องเป็นเมืองท่าที่น่าจะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคต จึงทรงโปรดให้ย้ายตัวเมืองจากเมืองพิชัย มาอยู่ที่เมืองบางโพตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จึงทำให้เมืองบางโพเจริญยิ่งขึ้นมาเป็นลำดับ แล้วต่อมาก็เปลี่ยนชื่อจากบางโพเป็นเมืองอุตรดิตถ์มาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ อีกทั้งพระองค์ท่านยังเห็นความสำคัญในการศึกษาของเด็กไทย ทรงส่งเสริมให้การศึกษาแก่คนไทยอย่างทั่วถึง ให้ประชาชนได้มีโอกาสเรียนหนังสือที่ท้องถิ่น จึงได้จัดตั้งกระทรวงที่ดูแลงาน ด้านการศึกษา ศาสนา และพยาบาล คือกระทรวงธรรมการ ดังนั้น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยห้าสิบ จึงมีการก่อสร้างโรงเรียนขึ้นทั่วประเทศสยาม ตามแนวนโยบายของพระองค์ท่าน จึงนับได้ว่าเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของวงการการศึกษาของสยามประเทศ ทางจังหวัดอุตรดิตถ์จึงได้ก่อตั้งโรงเรียนขึ้นในจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยทางจังหวัดได้เห็นถึงความสำคัญของโรงเรียนในวัดต่างๆ ที่มีศักยภาพในการสอนหนังสือ ดังนั้น วัดวังเตาหม้อ หรือวัดท่าถนนในปัจจุบัน จึงเป็นวัดหนึ่งที่ทางการเห็นสมควรก่อตั้งให้เป็นโรงเรียน และตั้งชื่อว่า โรงเรียนวัดท่าถนนวิทยาคม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมา
โรงเรียนอุตรดิตถ์ เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ณ บริเวณวัดท่าถนน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ย้ายไปตั้งอยู่บริเวณโรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์ และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้ย้ายมาตั้งอยู่ณที่ตั้งปัจจุบัน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นโรงเรียนอุตรดิตถ์
โรงเรียนอุตรดิตถ์ดำเนินการพัฒนาการจัดการศึกษาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมาจวบจนปัจจุบัน และได้รับการยอมรับจนเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปว่า เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล ผ่านหลักสูตรทางเลือกที่ตอบสนองผู้เรียนอย่างหลากหลาย โรงเรียนอุตรดิตถ์ให้บริการด้านวิชาการต่อสังคม สนับสนุนการด้านการศึกษาแก่ทุกภาคส่วน เช่น เป็นศูนย์สอบของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช มหาวิทยาลัยนเรศวร ศูนย์สอบของการศึกษานอกระบบจังหวัดอุตรดิตถ์ และให้บริการด้านบุคลากร ด้านอาคารสถานที่ ในการฝึกอบรมและการจัดกิจกรรมต่างๆ แก่หน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชน ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยสิบสาม ปี ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งจนปัจจุบัน โรงเรียนอุตรดิตถ์คือเสาหลักสำคัญที่คอยค้ำยันความคิดอ่านของผู้คนให้รู้ลึกซึ้ง รู้เชี่ยวชาญ รู้ทันความคิด และใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่า มีคุณลักษณะเฉพาะเหมาะสมกับการเป็นลูกศิษย์ชาวน้ำเงินชมพู เราเป็นเลิศทางวิชาการ ก็เพราะโรงเรียนของเรามีเส้นทางให้เลือกหลากหลาย ทั้งห้องเรียนเสริมสร้างอัจฉริยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ด้านภาษา ด้าน ไอ ซี ที ด้านวิศวกรรมศาสตร์ ด้านดนตรีและศิลปะ รวมทั้งห้องเรียนที่ส่งเสริมสมรรถนะด้านความเป็นผู้นำ ทั้งหมดนี้มีเฉพาะที่โรงเรียนของเราเท่านั้น เราเชื่อมั่นว่าโรงเรียนของเราจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ยืนยันด้วยรางวัลการประกวดแข่งขันตั้งแต่ระดับโรงเรียนถึงระดับนานาชาติ คะแนนทดสอบระดับชาติ และจำนวนรุ่นพี่ที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ทุกคน
เรามีระเบียบวินัยเป็นเลิศด้วยกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการลูกเสือเนตรนารี คงความดีด้วยกิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร เรากล้าหาญสมัครสมานสามัคคีด้วยกิจกรรมกีฬา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมสภานักเรียน และประเพณีจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง เราเป็นคนดีมีคุณธรรมก็ด้วยการอบรมสั่งสอนจากครูบาอาจารย์ ผ่านมาจากรุ่นสู่รุ่น เราได้ฝึกฝนรู้คุณค่าพัฒนาจิตใจในค่ายคุณธรรม และกิจกรรมตักบาตรเติมบุญหนุนนำพระพุทธศาสนา เราทุกคนเทิดทูนจงรักและภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์อย่างเป็นที่สุด ทั้งหมดนี้ล้วนหล่อหลอมให้เราทุกคนเป็นคนอย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าจะจบไปกี่รุ่นก็ตาม โรงเรียนอุตรดิตถ์ของเราก็จะยังคงความงาม สมศักดิ์ศรีก้องเกียรติคุณ ภาคภูมิยืนยงตราบนานเท่านาน นามอุตรดิตถ์เปรียบเสมือนชีวิตและความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคน รางวัลแห่งความสำเร็จ สร้างชื่อเสียงและยืนยันคุณค่าของเรามีมากมายและทุกระดับ ทั้งรางวัลนักเรียนพระราชทาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ระบบประกันคุณภาพการศึกษาที่เข้มแข็ง การช่วยเหลือสนับสนุนส่งต่อความปรารถนาดีจากรุ่นพี่ถึงรุ่นน้อง ความสำเร็จอันเป็นแบบอย่างที่ดีของรุ่นพี่จากทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ส่งผลสืบสร้างเครือข่ายร่วมแรงพัฒนา ผู้ปกครองจึงเชื่อมั่นศรัทธาเลือกส่งลูกหลานเข้ามาเรียนมากมาย โรงเรียนอุตรดิตถ์ของเราจึงกลายเป็นโรงเรียนอัตราการสอบแข่งขันสูงมายาวนาน เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ระบือไกลนามนี้อตของพวกเรา
พวกเรามีความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ความเป็นมาของโรงเรียนอุตรดิตถ์ตลอดเวลา หนึ่งร้อยสิบสาม ปี ที่เรายังคงมุ่งมั่นพัฒนาจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ อันเป็นที่ยอมรับและศรัทธาของทุกคนมายาวนาน พวกเรายินดี ภาคภูมิใจ และขอให้คำมั่นว่า พวกเราจะรักษาสืบสานชื่อเสียง และเกียรติประวัติสถานศึกษาอันทรงคุณค่านี้ ให้คงอยู่คู่ผืนแผ่นดินไทย คงคุณค่าไว้ เป็นสุภาพบุรุษคงความดี สุภาพสตรีโรงเรียนชายตลอดไป
ในนามโรงเรียนอุตรดิตถ์และศิษย์เก่า มีความภาคภูมิใจและศรัทธาในประวัติความเป็นมาของโรงเรียน ที่ก่อเกิดจากพระบรมราโชบายของพระมหากษัตริย์ พร้อมทั้งคณะคุณครู อาจารย์ และศิษย์แต่ละรุ่น ได้ร่วมกันพัฒนาต่อยอด วัฒนธรรมอันดีงามของโรงเรียน จนเป็นสถาบันอันทรงเกียรติคู่กับสังคมไทยมาจนถึงปัจจุบัน